สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวอุลัยวรรณ สีมาพลนะคะ หรือจะเรียกว่าครูน้ำก็ได้ค่ะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ว่าด้วยเรื่องของสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปชมคลิปได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะซึ่งนักเรียนนะคะจะเห็นนะคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมนะคะมุมฉากมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนดูเลยนะคะ นี่นะคะมีรูปให้ดูด้วยนะคะอันนี้คือลักษณะของ สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง นักเรียนคะดูต่อนะคะซึ่งรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะเราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นประถมศึกษานะคะซึ่งนักเรียนดูนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรานั่นเองนะคะมีมุมหนึ่งมุมนะคะเป็นมุมฉากซึ่งตอนนี้รูปสามเหลี่ยมของเรานะคะยังไม่มีชื่อมุมเรามากำหนดมุมกันดีกว่านะคะว่ามีมุมอะไรบ้างนะคะ นักเรียนดูนะคะมันจะมีมุม A B C ซึ่งจากรูปนะคะมุม C ของเราจะเป็นมุมฉากนะคะเราจะเรียกด้าน AC ว่าด้านประกอบมุมฉากค่ะด้าน BC คือด้านประกอบมุมฉากเหมือนกันและด้าน AB นะคะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนักเรียนดูนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะมันมีทั้งหมด3ด้านด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยด้านอะไรบ้างนะคะมีด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนะคะแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากอีก1ด้านซึ่งด้านประกอบมุมฉากนะคะเราจะกำหนดให้เป็นด้าน A กับด้าน B นะคะและด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะคือด้าน C ซึ่ง สังเกตได้เลยนะคะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากหรือด้าน C นั้นจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนลองดูนะคะว่าจากรูปนะคะเขาให้เราดูว่าด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉากอย่างเมื่อกี้คุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากนั้นนะคะจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้คือด้าน AC หรือส่วนของเส้นตรง AC นั่นเองนะคะซึ่งเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากซึ่งมุมฉากของเราในรูปนี้คือมุม B นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไป จากรูปนะคะจงหาด้าน ว่าด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเหมือนเดิมเลยนะคะเพราะฉะนั้นจากรูปที่เราดูนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนอื่นเราดูก่อนว่ามุมฉากของเราคือมุม Z นั่นเองเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากของเราก็คือด้าน XY หรือส่วนของเส้นตรง XY นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะนักเรียนลองดูนะคะว่าด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉากเหมือนเดิม นะคะมุมฉากของเราในรูปนี้คือมุม P เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากของเราก็คือด้าน OQ หรือส่วนของเส้นตรง OQ นั่นเองนะคะ เมื่อเรากำหนดความยาวนะคะของด้านประกอบมุมฉากมาให้ทั้งสองด้านแล้วทำการวัดความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะซึ่งเราจะมีผลดังนี้นะคะ อย่างด้านที่ครูกำหนดมาให้ก็คือจะมีด้าน A ด้าน B และด้าน C เหมือนที่เราเรียนมาข้างต้นแล้วว่าด้าน A กับด้าน B คือด้านประกอบมุมฉากและด้าน C คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองครูกำหนดค่า A ค่า B ค่า C มาให้นะคะเช่นครูกำหนดให้ค่า A เป็น3 4ค่า A คือ3นะคะค่า B คือ4และค่า C คือ5นั่นเองซึ่งครูกำหนดมาให้หลายค่านะคะต่อไปเราจะไปดูความสัมพันธ์ของแต่ละด้านกันว่าเป็นยังไงนะคะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าด้าน A คือ3ด้าน B คือ4และด้าน C คือ5เพราะฉะนั้น A ยกกำลัง2ซึ่งเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังคำว่า A ยกกำลัง2หมายความว่า A คูณกัน2ตัวก็คือ A ของเราคือ3เพราะฉะนั้น A กำลัง2ก็ต้องเท่ากับ9 B กำลัง2 B คือ4เพราะฉะนั้น B กำลัง2ก็คือ16นะคะและ C คือ5 C กำลัง2ของเราเท่ากับ25จากนั้นนะคะ นำ A กำลัง2บวก B กำลัง2จะเท่ากับ25นะคะดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเช่น A เป็น5 B เป็น12และ C เป็น13เพราะฉะนั้น A กำลัง2ที่เราได้คือ25 B กำลัง2ที่เราได้คือ144และ C กำลัง2ก็ที่เราได้ก็คือ169เพราะฉะนั้นนะคะ A กำลัง2บวก B กำลัง2จะเท่ากับ169นั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียนดูนะคะ A คือ6 B คือ8 C คือ10เพราะฉะนั้นเราจะได้ A กำลัง2เท่ากับ36 B กำลัง2เท่ากับ64และ C กำลัง2เท่ากับ100และค่าของ A กำลัง2บวก B กำลัง2ก็จะเท่ากับ100เหมือนกันนะคะตัวอย่างสุดท้ายให้ A เป็น7นะคะ B เป็น24 C เป็น25เพราะฉะนั้นนะคะ A กำลัง2ของเราที่ได้มาก็คือ49 B กำลัง2ที่ได้มาก็คือ576นะคะและ C กำลัง2คือ625ดังนั้นนะคะค่าของ a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็จะเท่ากับ625นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าค่าของ c กำลัง2มันจะเท่ากับ a ยกกำลัง2บวก b ยกกำลัง2นั่นเองซึ่งค่าของ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยมันจะนำเข้าสู่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสซึ่งพีทาโกรัสทั้งเรื่องนะคะให้นักเรียนจำเลยว่าจะต้องใช้สูตรนี้ ทั้งเรื่องเลยนะคะ นักเรียนดูลองดูต่อไปนะคะจาก c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2นั้นนะคะคือสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากมันจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะ นักเรียนลองดูต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างการเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเอง นักเรียนดูจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มันคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ แต่เขาไม่ได้กำหนดชื่อมุมมาให้ แต่มีด้านทั้ง3ด้าน คุณครูจะให้นักเรียนลองนะคะ ดูว่าเราจะเขียนนะคะ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ได้ยังไงนะคะ จากรูปนะคะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้โดย x กำลังสอง เท่ากับ z กำลังสองบวก y กำลังสองทำไมนะคะถึงเป็น x กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองบวก y กำลังสองซึ่งเราดูจากรูปนะคะ ด้าน x คือด้านตรงข้ามมุมฉาก และ ด้าน z กับด้าน y คือด้านประกอบมุมฉาก เพราะฉะนั้นจากนะคะทฤษฎีบทพีทาโกรัสสูตรของเราคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งเมื่อกี้คุณครูเคยบอกมาแล้วว่า c กำลังสองของเรานะคะ มันคือด้านตรงข้ามมุมฉาก และ ab คือด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะจากรูปนี้เราเลยเขียนความสัมพันธ์ในรูป แบบของทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองบวก y กำลังสองนั่นเองค่ะ มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนเดิมค่ะกำหนดมาให้3ด้านนะคะ มีด้าน P Q แล้วก็ O ค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือ ด้าน O นะคะ แล้วก็มีด้านประกอบมุมฉาก2ด้านคือด้าน P และด้าน Q เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น O ยกกำลังสองเท่ากับ Q กำลังสองบวก P กำลังสองนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรูปค่ะ ความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลย โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะกำหนดมาให้3ด้านเหมือนกัน จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เราก็เห็นแล้วว่าด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือด้าน S นะคะ และด้านประกอบมุมฉากคือ T กับ R เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะ เราเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น S ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ R กำลังสองบวก T กำลังสองนั่นเอง ข้อนี้นะคะเหมือนเดิมเลย แต่ข้อนี้จะกำหนดทั้งที่เป็น ตัวแปรแล้วก็ตัวเลขมาให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูนะคะ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้เราเขียนได้เป็นก่อนอื่นสังเกตก่อนเลยว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือด้านอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจากรูปที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือด้าน L นะคะ และประกอบมุมฉากมีอยู่2ด้านคือ 6 กับ 8 เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนความสัมพันธ์ได้เป็น L ยกกำลังสองเท่ากับ 6 กำลังสองบวก 8 กำลังสองแต่ข้อนี้จะพิเศษนะคะ คือมันเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาค่าของตัวเลขที่เรากำหนดมา6กำลังสองได้36นะคะ แล้วก็8ยกกำลังสองคือ64เพราะฉะนั้นเอาผลบวกของด้านประกอบมุมฉากบวกกัน จะได้ L เท่ากับ L กำลังสองเท่ากับ100นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะคะ อันนี้นะคะเขาไม่ได้กำหนดด้านมาให้ แต่เขากำหนดมุมมาให้นะคะ โดยที่กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้กำหนดมุม A B C ซึ่งจากรูปนี้นะคะ มุม B เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นให้เขียนความสัมพันธ์นะคะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เราจะเขียนได้โดยเป็น ด้าน C ของเรานะคะ คือ ส่วนของเส้นตรง AC กำลังสองเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ยกกำลังสองบวกด้วยส่วนของเส้นตรง BC กำลังสองนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านะคะ นักเรียนจะนำความรู้นะคะ ที่ได้รับไปฝึกฝนนะคะ แล้วก็ทบทวน ยังไงก็อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย